สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาเจอกันนะคะนี่เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ผ้าสามตะกอนะคะ เส้นยืนจะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นลายพุ่มข้าวบินนะคะ มีหน้านางนะคะนี้นะคะ เหยียบเหาะนะคะ เหยียบเหาะ เหยียบเหาะ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาทนะคะผืนนี้นะคะ 2,900 บาทนะคะ สามตะกอนะคะ เบอร์โทร add ไลน์ได้นะคะ 0922864565 นะคะ เนี่ยนะคะผืนแรกนะคะ พุ่มข้าวบินนะคะ เหยียบเหาะนะคะสามตะกอ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาท ต่อไปจะเป็นสีงาช้างนะคะ สีงาช้างนะคะ เหยียบ ไม่ได้เหยียบเหาะไหม เป็นงานสามตะกอนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ สีงาช้างนะคะ สวยมากนะคะ มีหน้านางนะคะ 2,900 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สวยมากๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เหยียบเหาะนะคะ เหยียบเหาะ สวยมากค่ะ เนื้อแน่นหนา เนื้อแน่นหนามากค่ะ เชิงริ้วด้วยนะคะ สวยมากค่ะ สามตะกอนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันนี้เป็นผืนหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่ง อีกผืนหนึ่ง ก็จะเป็นสีงาช้างเหมือนกันนะคะ 2,900 บาทนะคะ สวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าสวยมากนะคะ เชิงริ้วนะคะ เนี่ยค่ะ สีงาช้างนะคะ สวยมากนะคะ เต็มผืนปื๊ด หน้านางสวยมากๆนะคะ 2,900 บาทนะคะ ผืนที่3นะคะ นี้ผืนที่3นะคะ ผืนที่3นะคะ สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ ผืนที่4นะคะ ผืนที่4อันนี้จะเป็น สีงาช้างเหมือนกันนะคะ จากเย็บมาเป็นเซตนะคะ สวยมากค่ะ เนื้อแน่นหนามากนะคะนี้นะคะ สวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ สวย เนื้อหนามากค่ะ แน่นหนามากเลยค่ะ ผิวสวยมากค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ สวยมากนะคะ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 0922864565 นะคะ Facebook โสภิสดาสายสุวรรณนะคะ กลุ่มผ้าไหม ผ้าไหมสุรินทร์ by โสภิสดานะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะนี่จะเป็นเชิงริ้วนะคะ สี นะคะเป็นเชิงริ้วนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ สวยจริงๆ เป็นผ้าแบบ อาบน้ำยาไปแล้วแบบเนื้อแน่นหนามากนะคะ หน้านาง 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาสวยๆด้วยนะคะ ราคาก็สวยผ้าก็สวยนะคะ สวยมากค่ะ 2,900 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ